คอลัมน์กาแฟดำ ไทยเผชิญภาระชายแดนเพิ่ม หนุ่มสาวพม่าหนีเกณฑ์ทหาร คลื่นคนหนุ่มสาวพม่ากำลังจะหนีออกประเทศอีกครั้ง เป็นการหนีระลอกที่สองนับตั้งแต่รัฐประหารเมื่อ 3 ปีก่อน พอเกิดรัฐประหารวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นักการเมือง นักเคลื่อนไหว ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ทหารและพลเรือนจำนวนมาก ได้หลบหนีพยายามจะหลบหนีออกจากบ้านบางคนหนีการตามไล่ล่าของทหาร และอีกจำนวนหนึ่งตัดสินใจจับอาวุธต่อต้านรัฐบาลทหาร อีกจำนวนหนึ่งหนีไปประเทศเพื่อนบ้าน และส่วนใหญ่มีจุดหมายปลายทางที่ประเทศไทย ในขณะที่อีกบางคนพักพิงอยู่บริเวณชายแดนกับกลุ่มชาติพันธุ์ ด้วยการเข้าร่วมติดอาวุธเพื่อสู้กับรัฐบาลทหาร คลื่นหนีออกนอกประเทศรอบนี้ดูเหมือนว่าคนหนุ่มสาวจำนวนมากตั้งใจที่จะเดินทางออกนอกประเทศเพื่อไปมีชีวิตที่ดีขึ้นในต่างประเทศ และถ้าออกนอกประเทศแล้วก็คิดว่าไปครั้งนี้ไปนาน เหตุเพราะเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา รัฐบาลทหารภายใต้การนำของมินอ่องหล่าย ประกาศปัดฝุ่นกฎหมายบังคับการรับราชการทหารสำหรับผู้ชายอายุ 18-35 ปี และผู้หญิงอายุ 18-27 ปี โดยกำหนดให้ต้องรับราชการอย่างน้อย 2 ปี แต่ในช่วงที่มีการประกาศภาวะฉุกเฉิน เช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบันจะต้องอยู่ในค่ายทหารยาวนานถึง 5 ปี การเกณฑ์ทหารจะเริ่มเกือบทันที โดยในเบื้องต้นมีข่าวว่าเริ่มที่ 5,000 คน โดยพุ่งเป้าไปที่มืออาชีพโดยเฉพาะ เช่นแพทย์ วิศวกร และผู้เชี่ยวชาญด้านไอที หนุ่มสาวชาวพม่าที่มีทักษะเหล่านี้อาจจะกำลังคิดหนัก จะเข้าไปเป็นทหารเพื่อสู้รบกับเพื่อนร่วมชาติของตน หรือจะหนีออกนอกประเทศเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ที่ต้องคิดหนักเพราะต้องเป็นห่วงครอบครัวที่อยู่ข้างหลัง ในสภาพบ้านเมืองที่ย่ำแย่อย่างนี้ ชายหญิงวัยทำงานเป็นกำลังหลักของครอบครัว หากถูกเกณฑ์ไปรบก็เป็นห่วงที่บ้าน หากหนีไปต่างประเทศก็ไม่แน่ใจว่าครอบครัวที่ทิ้งไว้ข้างหลังจะอยู่ได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ แต่คนในพม่าต่างกระซิบกระซาบกันว่านักธุรกิจเจ้าของโรงแรมและเจ้าของโรงแรมก็พบว่าพนักงานรุ่นเยาว์กำลังตกอยู่ในสภาพงุนงงกำลังไตร่ตรองว่าจะเอาอย่างไรกับชีวิต แต่หลายคนก็กำลังจัดกระเป๋าเดินทางแล้ว นักวิเคราะห์ในพม่าบอกว่าในดินแดนแห่งกลุ่มชาติพันธุ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรัฐฉานซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศไทยกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ได้เร่งรับสมัครทหารหนุ่มด้วยเกรงว่าความขัดแย้งจะขยายวงกว้างขึ้น นั่นคืออีกปัจจัยที่ผลักดันให้หลายครอบครัวในรัฐฉานต้องอพยพมาชิดติดชายแดนหรือไม่ก็ข้ามเข้ามาไทย ส่งผลให้เชียงใหม่กลายเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของรัฐฉานรองจากเมืองตองยี ร้อนถึงรัฐบาลไทยต้องเตรียมออกแบบนโยบายใหม่เพื่อรับกับสถานการณ์ที่ผันผวนรวนเรอย่างหนักในพม่าวันนี้ข่าวการบังคับเกณฑ์ทหารของรัฐบาลทหารพม่าเกิดขึ้นขณะที่กระทรวงการต่างประเทศไทยเตรียมสร้างระเบียบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมตามแนวชายแดนพม่า รัฐมนตรีต่างประเทศปราณปีมหิทธานุกรไปสำรวจแม่สอดของจังหวัดตากมาแล้ว จากนั้นก็บินไปวอชิงตันเพื่อหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเกนเพื่อขอให้ร่วมแผนความช่วยเหลือ ก่อนหน้านี้คุณปราณปีได้พูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ในประเด็นเรื่องพม่าเช่นกัน สิ่งที่เกิดจากความสับสนวุ่นวายของพม่าทำให้ไทยกลายเป็นที่พำนักถาวรของครอบครัวชาวเมียนมาที่มีสตางค์และชนชั้นกลางจำนวนมาก เป็นที่รู้กันว่าคนพม่าได้เข้ามาซื้อคอนโดและอสังหาริมทรัพย์อื่นๆในไทยอย่างกว้างขวาง อีกทั้งยังเปิดธุรกิจร้านอาหารและศูนย์บริการในกรุงเทพมหานครและขยายไปยังเชียงใหม่และภูเก็ตด้วย การซื้อบ้านและปักหลักปักฐานทำมาหากินของคนพม่าในไทยไม่ใช่สิ่งเดียวที่ดึงดูดใจชาวเมียนมาผู้มีฐานะดีเข้าไทย อย่างน้อยในช่วง 20 ปีที่ผ่านมากรุงเทพเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับชาวเมียนมาที่มารักษาพยาบาล โรงพยาบาลดังๆในกรุงเทพมีพนักงานแปลภาษาพม่าอย่างคล่องแคล่ว ที่เชียงใหม่โรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งมีล่ามภาษาพม่าและฉาน สื่อพม่าบอกว่าคนพม่าที่มีเงินมองหาคอนโดที่มีราคาต่อหน่วย 20-70 ล้านบาท โดยเฉพาะในทำเลใจกลางเมือง เช่นทองหล่อ อโศก พร้อมพงษ์ นานาและเพลินจิต ราคาขึ้นอยู่กับที่ตั้งใกล้โรงพยาบาลและห้างสรรพสินค้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ลูกชายและลูกสาวของมินอ่องลาย ก็อยู่ในข่ายเป็นลูกค้าของคอนโดหรูในกรุงเทพเหล่านี้ แต่คนพม่าอีกจำนวนหนึ่งมาไทยเป็นเพียงทางผ่าน ไปมาเลเซีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น และประเทศตะวันตก เพราะสิ้นหวังกับอนาคตของตนเองในบ้าน ตัวเลขคนพม่ามาทำงานในไทยไม่แน่ชัด เพราะมีทั้งที่ถูกกฎหมายและหลีกเลี่ยงกฎหมาย ตัวเลขทางการแจ้งว่ามีแรงงานพม่าที่ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงแรงงาน 2.1 ล้านคน แต่ตัวเลขที่แท้จริงอาจสูงถึง 3 ล้านถึง 5 ล้านคน เมื่อเกิดขึ้นรุ่นใหม่พม่าหนีข้ามเข้าไทย และเริ่มมีการจับกลุ่มการตรงด่านชายแดนไทยพม่าเพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลออกนโยบายที่ช่วยจัดหางาน และการศึกษาให้กับคนหนุ่มสาวที่หลบหนีการเกณฑ์ทหารมา เพราะหากผลักดันให้คนหนุ่มสาวพม่าเหล่านี้กลับไปพม่า ก็อาจจะต้องเผชิญกับการถูกคุกคามและการติดคุกยาว ฝ่ายความมั่นคงของไทยกับกระทรวงการต่างประเทศและมหาดไทย คงจะจับตาดูสถานการณ์ล่าสุดด้วยความหนักใจ สถานการณ์ที่ปรับเปลี่ยนอยู่ขณะนี้มีความอ่อนไหวและละเอียดอ่อน เพราะจีนกับอินเดียและบังกลาเทศกับสปป.ลาวก็มีชายแดนติดกับพม่า แต่เมื่อไทยเรามีพรมแดนติดกับพม่ากว่า 2,000 กิโลเมตร ปัญหาที่ติดตามมาย่อมจะสาหัสกว่าประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆแน่นอน ในเมียนมากฎหมายเกณฑ์ทหารเริ่มประกาศครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2502 แต่ไม่เคยมีการบังคับใช้เลย หลังจากการรัฐประหารที่นำโดยทหารในปี 2564 ผู้บัญชาการทหารบกมินอองไลน์พูดเป็นในเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหาร ซึ่งเป็นแนวคิดที่ไม่เคยเกิดขึ้น จนกระทั่ง 3 ปีต่อมา โดยมีการประกาศในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปีนี้ กฎหมายว่าด้วยการเกณฑ์ทหารมีรายละเอียดอย่างไร ผู้ชายทุกคนที่มีอายุระหว่าง 18-35 ปี และผู้หญิงทุกคนที่มีอายุระหว่าง 18-27 ปี จะต้องรับราชการทหารสูงสุด 2 ปีหากถูกเรียกตัว จะมีการจำกัดอายุที่สูงขึ้น 45 ปีสำหรับผู้ชาย และ 35 ปีสำหรับผู้หญิง และระยะเวลาการทำงานที่นานกว่านั้นอีก 3 ปีสำหรับบางอาชีพ เช่นแพทย์และวิศวกร ระยะเวลารับราชการสามารถขยายออกไปเป็น 5 ปีได้ในช่วงภาวะฉุกเฉิน ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เมียนมาเผชิญนับตั้งแต่รัฐประหาร ซอมินตุนโฆษกรัฐบาลเผด็จการกล่าวกับสื่อว่า ประชาชนอย่างน้อย 13 ล้านคนจะมีสิทธิ์ มีรายงานประชากรของประเทศอยู่ที่ 55 ล้านคนในปี 2564 แต่ละชุดรับสมัครจะมีทหารเกณฑ์ประมาณ 5,000 คน โดยการรับเข้ารุ่นแรกในช่วงกลางเดือนเมษายน หลังจากวันหยุดปีใหม่ของเมียนมาที่เรียกว่าติงยาน หญิงสาวจะถูกคัดเลือกจากชุดที่ 5 เท่านั้น เป้าหมายคือการรับสมัครทหาร 60,000 นายใน 1 ปี ให้กับกองทัพที่คาดว่ากำลังรวมในปัจจุบันอยู่ระหว่าง 200,000 ถึง 300,000 นาย การหลบเลี่ยงการเกณฑ์ทหารจะถูกลงโทษจำคุกสูงสุด 5 ปีและเสียค่าปรับ นักบวชได้รับการยกเว้น ส่วนข้าราชการและนักศึกษาอาจได้รับการเลื่อนเวลาออกไปชั่วคราวได้ ต่อมามีการออกข่าวว่าจะไม่เกณฑ์ผู้หญิง แต่ไม่มีอะไรชัดเจนจนกว่าจะได้เห็นรายละเอียดของระเบียบที่กำลังร่างอยู่ นั่นแปลว่าไทยเราต้องแบกรับภาระเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่งจากเพื่อนบ้านด้านตะวันตกของเรา หากไม่รีบแสวงหาทางสู่การเจรจาในนามของอาเซียนที่จะต้องจับมือกับจีนและสหรัฐ ปัญหาก็มีแต่จะเสื่อมทรุดลงไปแน่นอน